นี่ใส่ตาเอียงป่าวะ ถ้าเขาจะเหมาก็ต้อง วันที่17เลย
18ได้ไหม17ก็น่าจะกะอักอยู่ปะ
เออ แต่เขาโอนตังช้าอยู่แล้วแหละ
ส่งของอ่ะ
เดี๋ยวเอาฮูดมารอไว้ก่อนเลย 8,000 ลูก
17ส่งของเยอะ
ตัดเลย ตัดเลยโอเค
17ส่งของเยอะ
หยุด ลงของ2 วันติดไหวกันเปล่า พรุ่งนี้ลง14ใช่ปะ15ลงอีกวันหนึ่ง
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะจ๊ะใช่หรือเปล่า
ไม่16เราได้หยุดไง16หยุด
ผมนอนทีเดียวเลย
นอนทีเดียว <laughs> มึงนอนตื่นนู่นเลยนะเย็นเลยนะ ถ้าเมียถามเยอะๆก็ด่าเลย
กูรับจ็อบ
มาแล้วเท่าไหร่
990 บาท
เฮ้ยจริงเหรอหมู
บ้าบอ
บ้าบอคอยพอก
ฉันจะขายเท่านี้แหละฉันเบื่อ ดู990ของฉันก็จะประมาณนี้
เสื้อแฟชั่นคละไซค์ S,M,L นะคะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ วันนี้ให้ดูคร่าวๆเหมือนเดิมลูกค้าจ้าอุ้ย2 ตัวก็ปัวปังปัวปังอลังการงานสร้าง
ดู อย่างเงี้ย โอ้ยดู
วันนี้ออกกี่ลูกวันนี้ออก
ดิ ลูกค้า990ต้นทุนตกตัวละ3 บาท พี่
10 วัน กี่วันเมื่อคืนเช็คสต็อกออกไป181ลูกวันนี้ออกอีก 30เป็นเท่าไหร่ละ
ว้าย ว้าย990 200 กว่า
181เมื่อวานสต็อกขายไป 181วันินี้อีก30
ดูด ดูซื้อ
โอ้โห 211ลูก10 วันได้มั้งเอามาเนี่ย10 วันการันตียอดขายนะคะ
200 กว่าลูกแล้ว
211กระสอบพี่
ดู
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปแล้ว
ใครรับรีวิวพิมพ์เด้อ
ฉันชอบ กระสอบนี้ออกลูกไม้เยอะบางลูกออกเยอะบางลูกน้อยบอกไม่ได้เลยพี่เอ้ย เพราะว่ายังไงก็คุ้มต้นทุน3 บาท
FPT9 จ้า
อุ้ยลูกไม้อีกแล้ว990ใครรับรีวิวพิมพ์มาสินค้าพร้อมส่งเป็นพันลูก
โอ้ยลูกค้า Victoria's Secret
เอ้า วิกตอเรีย
Victoria's Secret
โอ้โหลูกนี้
อันนี้เป็นปาดไหล่นะ
ปัวปังปัวปังที่หมายเขาปัวปัง โอ้โหลูกไม้ข่าวจัวหน้าเจียคัดหัวก็กำไรแล้วจ้า ทุกงานนะเว้ย
ลูกค้าเอ้ยตัวละ3 บาท
เฮ้ย
ไปสอบหนึ่งได้ประมาณ300ตัวนู่นเด้ออุ้ยแฝด
แฟดเอามาเอามา แฟดแฟด
ตอเรียนะเนี่ย ลูกค้า Victoria's Secret
Victoria's Secret แฟร์สิ้นเดือนเจอกันยินดีค่ะคุณพี่รอเสมอรักเหมือนเดิมทุกคน
โอ
รักทุกค้น
ยดูดิ
สายเดี่ยวสายเดี่ยวมีหมดนะคะ990ขายแบบโอ๊ยขำๆสนุกสนุกมันๆพี่เอาไปตัดเอาไปเทเลยตัวละ3
งาม
บาทขายไปเลยกี่ตัวร้อย คัดหัวก่อนเนาะ
ขายตัวละ20 บาทยังมันเลยพี่เอ้ยขายมันๆน่ะ
American Eagle แต่พวกลูกไม้เมื่อกี้ขายได้แพงนะ งานลูกไม้ค่ะเนี่ยที่เธอถือเนี่ย
พี่เขาเรียกว่าหัวเนี่ยพี่เอาไปคัดก่อนขายราคาดีๆไปก่อน
จริงๆหัวผ้าขายแพงๆได้เลย50 60 70 80 100 แล้วแต่
โอ้ วันนี้ก็กองแค่แถวเท่าไหร่อ่ะ
แถวเท่าไหร่อะถ้าวันนี้ออก30อะทั้งหมด 211ลูกอะ30กว่าโอ้50
5 New Balance
อันนี้ของเรามีเท่าไหร่ลองนับ
New Balance จำกันได้สิคะคุณแม่จำกันได้
24เอาวันนี้ออกกี่ลูก
จำลูกค้าได้สิคะค่าส่งประมาณ200ลูกค้าอ้าวพี่หวานหวานพี่หวานหวานจัดไปอีก1 ดอกจ้า โอน990 บาทบัญชีเดิมน้องส่งให้รวมกันไปเลย
โอ้โห 50
ลูกไม้มาอีกแล้วจ้า
50วันนี้ส่งไป50
ส่งไปเยอะมาก
เมื่อคืนเช็คสต็อก181ลูกเป็นเท่าไหร่
ไม่มันมีหน้าร้านด้วยไงแบบลูกค้ามารับหน้าร้านก็เยอะ
250กับ180 231 231ลูกการันตียอดขาย10วัน231ลูก อุ้ย ปังปัวปังอลังการ
แต่มีเป็นพันนะไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวหมดค่ะอยู่กับโกดังสาย2ไม่ต้องกลัวหมด คือคุณพี่ละคุณพี่หวานหวานรับรีวิว
พี่หวานหวานเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยซื้อนะซื้อแล้วดูดิดูลูกไม้สิคะคุณพี่
โอ้โหชุดนอนหมดจ้า ช่วงนี้พักก่อนชุดนอน หาไม่มี
นอนนอนชุดนอนนอนยาวก่อนตอนนี้ <laughs> ดูดิพี่งานโคตรสวยอะ
เอา พี่คือลูกนี้สวยพี่บางลูกสวยมากบางลูกสวยน้อยนะ
ไม่เห็นเหมือนกันนะเนี่ย
มองไม่เห็นนะคะ โอ้โหเหลือเชื่อว่ะดูดิ มีแต่แบบไอ้นี่นั้นเลยเหรอวันนี้
พี่คือแบบว่าจริงๆมันขายราคานี้กันไม่ได้หรอกนะคะแต่เราฝืนขายค่ะ
ไม่ได้
เราดื้อเรารั้นค่ะ
เฮือก เราเฮือก
เรามึนค่ะเราหน้ามึนค่ะ
<laughs> ขายเอาใจลูกค้า ว่าสั้น ขายเอาใจลูกค้าหน่อยพี่ๆกระสอบ45โลค่ะไม่ผ่านการคัดใดๆทั้งสิ้นนะคะอุ้ยน่ารักแต่ไซส์เล็กนะลูกค้าใครขาย oversize ไม่ต้องซื้อนะคะให้ไปซื้อรุ่นเสื้อ oversize นะโอ้ยเธอ เชิญผู้หญิงไม่มีคุณพี่ปฏิหารสวยมากใช่พี่งาน ถ้าเกิด990 บาทถือว่างานโอเคเลยอ่ะคุ้มค่าพี่นะถ้าเทียบกับราคานี้นะคะไม่ขาดทุนแน่นอนต้นทุน3 บาท ขายมันๆเลยพี่ไม่ต้องเครียดตัวไหนเลอะตัวไหนเปื้อนถ้าขี้เกียจซักก็แถมแจกไปเลย
ดูดิ โอ้ยตายแล้วแม่แม่ขาแม่ปฏิหารมีชัย คุณแม่
แม่
แม่
เร็วๆจ้า โอ้โห
คุณแม
ปัวว่ะ
่
ใครเห็นต้องฟาด ฟาดหลายๆลูก
ซื้อลูกเดียวมันไม่สะใจมันไม่มันลูกค้า
มันไม่มันพี่เปิดลูกเดียวไม่มันราคานี้เอาไป2ลูกเลย
เธอ
เดี๋ยวฉันให้ดูว่าเราส่งฉันยังไม่ได้ลบ ดูดิพี่ส่งไปลาว5ลูก เนี่ยเห็นนะ เนี่ยเอาอีก2ลูกเนี่ยไม่คือแคปรีวิวแค่นี้ไม่ได้แคปแบบคนที่เอา10ลูกอะไรอย่างงี้ไม่ได้แคปเลยนะคะลูกค้าบางคนบอกว่าพี่ขอลองก่อน5ลูกถ้าสวยเดี๋ยวขอรับทีละ20อย่างเงี้ยพี่มีนะคะ
ลายวินเทจคือเอาจริงๆเราไม่ คือเราคาดหวังไว้เท่าไหร่อ่ะกระสอบละ990เนี่ย
พี่อย่าคาดหวังเยอะพอพี่เปิดมาแล้วถ้ามันสวยเกินความคาดหวังแล้วพี่จะแบบ
เดี๋ยวพี่ช็อกนะ
เฮ้ย น้อง990ได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่บางคนนะคาดหวังแบบกลิบมือหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคุณพี่มันเป็นมือสองนะแต่ถือว่าไม่ขาดทุนนะคะราคานี้ โอ้ยดูดิ ดูลูกไม้ฉันเธอเอ้ย
โอ้ยพี่กระสอบนี้ปัวปังมาพี่หวานหวานมือไวมือไวใจเร็วเพราะเมื่อกี้พี่เขาเพิ่งโอนมา2กระสอบ
เฮ้ยลูกที่3วันนี้
ของถึงแล้วพี่เขาบอกสวยแล้วเขาก็ฟาดอีกแล้วก็เอาอีก
ปัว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 แป๊บนึง
พี่เขาเอาอีกเอาอีกนะคะ ฟาดโลดฟาดโลดราคานี้
ง่ายๆถ้าพี่หวานหวานเอาไปแล้วไม่สวย2ลูกเมื่อกี้เขาไม่รับรีวิวเพิ่มหรอก
ดูลูกมงลูกไม้มันทำไมสวยอย่างนี้วะ อย่าหาว่าเวอร์อีก
มันก็มีทั้งตัวสวยมากตัวสวยน้อยลูกค้าต้องแยกทำราคานะคะ
H&M
สีพาสเทลมาโชว์ลูกค้า วิใส่เดี่ยวลายเสือ
ทำไม เอาของแล้วก็ลูกเหมือนพี่เอชาเลย อุ้ยมองพี่เอชากลับมาแล้วเหรอ
อุ้ยดูดิ
ใช่ปะ
น่ารักอ่ะ สั่งไปแล้วค่ะรอเปิดยินดีเลยคุณพี่พีรพงษ์จ๋าขอให้เฮงๆรวยๆปังๆใครซื้อของโกดังสาย2ขอให้ขายดิบขายดีมีกำไรเยอะๆนะคะพี่ใครขายดีแบบไหนขอให้พี่ๆทุกคนขายดีเหมือนกันขายดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ได้กี่ตัวหรอพี่สุภาพร45 โลนะคะประมาณ300ตัวบวกลบนะ
เคยนับไปได้อยู่ที่310ตัวพี่กระสอบที่เรานับแต่มันนับทุกอันไม่ได้พี่
มันเยอะเราถึงให้ดูหมดไม่ได้นะพี่เพราะว่ามันเยอะจริงๆแต่เคยเปิดหมดไปแล้วนะไม่ใช่ไม่เคยนะคะเปิดให้ลูกค้าดูทุกตัวเลย
ดูสิ เขาเรียกหัวผ้าอย่างเงี้ย
เรียบหรูดูแพงนี่
ไม่สมมุติว่าเรามีเท่าไหร่นะเรามี1,000 ลูก เรามี1,000 ลูก10 วันเราขายไป200กว่าลูกแล้วอะ
230 กว่าลูก
มันก็แป๊บเดียวนะถ้าพูดถึงอะ
แล้วเราขายงานอื่นด้วย
<laughs> มันก็พูดถึงว่ามันก็แป๊บเดียวอยู่นะ
ไม่ได้ขายแต่งานนี้คือเรามีหลายงานค่าส่งประมาณ200ลูกค้าจริงๆไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าส่งเลยเพราะว่าค่าของเนี่ยค่อนข้างต้นทุนถูกมากๆแล้วนะคุณพี่
งามล่ะ
แต่คือคุณพี่ต้องขายงานไซส์เล็กนะคะถ้าขายงานไซส์ใหญ่เราจะไม่แนะนำกูเป็นคนที่ไหนอีกนี่
เมื่อวานก็เป็นของจริงอะวันนี้จะเป็นของไงล่ะ
เมื่อวานเป็นของจริง ไม่แนะนำสำหรับลูกค้าที่ขายไซส์ใหญ่นะคะแต่ใครที่ขายไซส์เล็กนะคะแนะนำเลยลองดูไม่ผิดหวังไม่ต้องคิดเยอะ990
โอ้ย
ไม่เน่าไม่เปื่อยไม่เสียสั่งแล้วครับรออาจจะสั่งเพิ่มยินดีค่ะคุณพี่พี่ปุ๊บเปี้ยวออกไม่ทันลูกรีวิวเอาลูกใหม่จ้ารีวิวทุกวัน
มีเยอะมีเยอะ
พันพันลูก ไม่ต้องกลัวหมดไม่ต้องกลัวไม่ทันจ้ะ
โอนนะวิ สั่งได้เลยพี่ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆไม่รู้ว่าจะได้มาอีกหรือเปล่าบอกก่อนนะ
ยังไม่เคยเห็นใครขายเลยนะราคาเนี้ย จริงๆแล้วคือไม่ได้เราไม่ได้มีของน้อยๆนะแบบ10ลูกแล้วมาขายนะคะพี่
ฉันเม
สมมติว่ามี5ลูกแล้วขายอย่างเงี้ย อกใหญ่ป้ายโลกสวยมากขอบคุณค่ะพี่หวานหวา
พี่หวานหวานฟาดอีกสองไงวันนี้ป้ายโลก
น โอ้ยบอกแล้ว 80-90% โกดังสาย2ลูกค้าประจำทั้งนั้นนะพี่
ฟาดแล้วต้องฟาดอีกไงแบบ
ซ้ำอ่ะมันต้องย้ำของมันต้องย้ำพี่แล้วคือโกดังเรานะคะไม่ได้เพิ่งเปิดมาปี2ปีพี่ 7-8 ปี
7-8 ปี
ใช่
ปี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 800 ปี
อ๋อเฮ้ย 7-8 ปีไม่ได้800ปีลืมเลยสโลแกูน
ด สวยๆ
800ปี
เลขสวยไงเลขสวย
888ปี
เพราะกระสอบนี้ติดงานไอ้นี่อย่างเงี้ยเยอะ
ลูกมาเยอะเนาะ แต่บางลูกก็ไม่ติดบางลูกก็ติดนะพี่มันแล้วแต่ลูกนะพวกนี้นะ
ไม่เห็นเหมือนกันดูดิ
เพราะว่าเราก็ไม่เห็นนะคะคุณพี่คืออันเนี้ยที่มาเปิดแล้วกระสอบมันแตกเวลาลงจากรถอะ ลงจาก6ล้อแล้วกระสอบมันแตกนะคะ ลูกค้าบางคนไม่ชอบกระสอบแตกนะเราก็เอามาเปิดรีวิวนะคะแล้วมันเกิดสวยอ่ะพี่เอ้ย
สวย
พี่แม่อย่าเพิ่งเก็บเอาลูกไม้อ่ะ
คุ้มเกินราคา
เอาลูกไม้แยกออกมา
ตัวต้นทุน 3 บาทเป็นคุ้มอยู่แล้ว
เนี่ยเอาแบบเนี้ย โอ้โหดูดิ3 บาทขายไงก็กำไร
โอ้ย ขาย10 บาทก็กำไรใครบอกว่าขายขาดทุนนะแบบ ให้ถีบ
ให้ถีบอีกถีบอีกแล้วเหรอค่อยๆถีบนะค่อยๆถีบทีละคน <laughs> กากเลือด <laughs> หยอกหยอกคุณพี่เอ้ยขายดีจริงๆ3 บาทขายเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่พี่เลยนะคะ ไม่มีตัวกำหนดเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ขายได้แพงอ่ะ
เนี่ย
100ก็ได้นะจริง
หักเถิกพวกเนี้ย
งานหักอ่ะ
ดูส
แล้วพอเหลือิถ้าเหลือห่างๆไม่ค่อยสวยแล้วอ่ะก็ขายไปเลย3ตัว100 4ตัว100 5ตัว100 6ตัว100ก็ได้
โอ
หางนะเราพูดถึงหางนะ
้ วันนี้งาม
หัวเราก็ขายไปเลยแพงๆ
งามมากจ้ะ
เนี่ยหัว
ไปรีดก็ดีนะเนี่ย
เนี่ยหัวดูดิอันนี้เขาเรียกโทนสีอะไรนะแบบเนี้ย พาสเทลเหรอไม่ใช่
ใช่
เรียกอะไรแล้วเป็นปัก
มินิมอลมินิมอล
มินิมอล มินิมอลมินิมอลเอ้าดูโปโลอย่างเงี้ยขายแพงได้อีก
เนี่ยค่ะไปคัดเอานะคะมันจะมีตัวสวยๆที่ทำราคาแพงได้แล้วก็ตัวที่ไม่สวย
พูดตรงไหมล่ะพี่มีใครพูดอย่างนี้ปะ โอ้ยสวย มีใครขายของแล้วบอกมีตัวไม่สวยด้วยอย่างนี้ปะไม่มีค่ะพี่ใครๆก็อยากพูดว่ามีของสวยแต่คือเราต้องพูดให้ลูกค้าอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะว่ากระสอบไม่ผ่านการคัดมันจะมีทั้งตัวสวยและไม่สวยนะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่ แต่ลูกค้ามือเก่าเล่นกระสอบมาเยอะแล้วอ่ะไม่กังวลเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วนะคะ
อุ้ยดูสิ
39 49ก็คุ้มแล้วใช่คุณพี่มันต้นทุน3 บาทอะ
เกินคุ้มนะคุณพี่
เนี่ ยเพราะว่าคุณพี่ปูเปี้ยวเนี่ยขายของมือสองมาไงคะถึงจะแบบมีความรู้เนาะค่อยๆสั่งสมประสบการณ์กันไปนะคะพี่ๆน้องๆทุกคน
ขายกำไรไปแล้วแจก
แจกแถมไปเลยพี่อุ้ย5 ตัวตัวละ49ซื้อ5 ตัวซื้อ10 ตัวแถมไปเลยแถมไปเลยตัว2 ตัวอุ้ยลูกค้าติดใจซื้ออีก
โอ้ยดูดิพี่เนี่ยมันมีหัวนะ
สมมุติใช่ไหม49 10 แถม 2พี่ โคตรคุ้มนะมีกระสอบไหมพรมไหมคะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ดี
คุณพี่อุ้ยแอป
สตรอเบอรี่
กูมองไงเป็นแอปวะ
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
อ๋อ สตรอเบอรี่
ตาไม่เดียวนะ
ใช่ค่ะโอ้สวยจังเลย
เนี่ยพี่ดูดิ3 บาท
มันไม่ได้มีแต่ตัวสวยๆทั้งหมดนะคุณพี่ไปแยกทำราคานะคะอันนี้เราพยายามหยิบแบบเอ้ยหัวให้ลูกค้าดูก่อนนะ
3 ตัว 100ก็ขายไวเหมือนกันนะพี่ลองดู
ไวขายไวอะแล้วแต่เทคนิคการขายแต่ละคน5 แถม 1เห็นป้ะพี่ปู5 แถม 1
เห็นปะ
5 แถม 1 10 แถม 3พี่ตัวละ3 บาทตัวละ3 บาทสมมุติว่า10 ตัวก็แค่30 บาทแล้วถ้าเราขาย49อ่ะ49ต้นทุน30 บาท490เราใช้ต้นทุน30 บาทโอ้แล้วเราแถม2 ตัว หุยโคตรกำไรอ่ะกำไร400อย่างงี้ ยอดมากๆขอบคุณค่ะ อุ้ยเนี่ยลูกนี้ติดลูกไม้เยอะมากเลยอะเนาะลูกนี้เนาะ
ต้นทุนมันถูกอะพี่มันก็เลยไปง่ายนะคะมันก็ คิดง่ายนะคะ
หูเธอเนี่ยสองสีเนี้ยจับคู่กันได้เลยดูดิ
สีพื้นก็มีไม่ใช่มีแต่ลายนะ
ใช่ลูกค้าดู เนี่ยสีแบบออกนวลนวลพาสเทลออกกะปินุดนูดอะไรอย่างเงี้ย สีพื้นอะ มัน match กันได้นะคะบางทีแยกแบบแยกทำโทนสีพื้นเลย สำหรับคนที่ชอบพื้นพื้นไม่ชอบลายลายนะคะ โอ้โหสวยสวย ดูดิ3 บาทคอยังแบบนี้เลย <laughs> เชิ้ตก็มีทุกเนื้อผ้านะคะมีทุกเนื้อผ้านะพี่อุ้ยกะจะให้ดูคร่าวๆดูดีของสวยหยิบเพลินเลย
ไปดูมาก็จะดูหยิบ
หมด
หมดกระสอบ
คือจะหยุดแล้วอ่ะจะพอแล้วจะพอแล้วเอ้ยมันก็สวยเว้ยยังสวยอยู่ โอ้โหดูตัวนั้นนี่
ดูมุกนะ
สวยอ่ะดูดิ detail ไม่เหมือนใครนะคะ รอสิ้นเดือนจ้ะยินดีคุณพี่เมื่อไหร่ก็เด้งมายินดีต้อนรับเสมอนะคะ สวยปะ
เนี่ยเป็นลิ้นนินนะเนี่ย
ลูกค้าชอบถามมีผ้าอะไรบ้างนะคะมันจะรวมเนื้อผ้านะคุณพี่
โอ้ยปักค่ะ
ซาร่าเธอสีดำ เออสีดำซาร่า ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมสวยมากเลยอะแขนเป็นลูกไม้ ลูกค้าจ๋าซาร่า made in ตุรกี อุ้ยฉันอยากไปเที่ยวตุรกีนะนี่จริงๆ อยากไปเที่ยวตุรกีอะ
ประเทศไทยให้รอดก่อนดูดิสีเหลืองแบบ
เหลืองมัสตาร์ด
น่ารักมากเลย
รีวิวไหมพรมวันไหนคะไหมพรมไม่ได้รีวิวลูกค้าเดี๋ยวดูว่างๆแล้วรีวิวให้นะคะ
ดูสิ มีรีวิวเก่าๆอยู่นะประมาณ20คลิปอะลูกค้าดูไหม
ลูกค้าทักขอดูรีวิวได้นะคะ งานหัวเยอะเนี่ยพี่ปู พยายามหยิบให้ดูว่าหัวมันเยอะหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราเคยรีวิวทั้งกระสอบไปแล้วนะ ไอ้พวกทั้งหัวทั้งหางอะแต่คือวันนี้ไม่มีเวลาจริงลูกค้า
เนี่ยเป็นครอป
ไซส์เล็กนะลูกค้า ถ้าไซส์ใหญ่ต้องซื้อรุ่นอื่นนะคะจะเป็นรุ่นอื่น
นี่
อุ้ยสวย
นี่เป็นนิมว่ามันทำไมมันถึงสวยมันเป็นแบรนด์ H&M
ป้ายห้อย อุ้ย Forever 21
โอนาวี
โอ้โห มีแต่สวยๆ หยุดไม่ได้เลยอะ หยุดไม่ได้เลยลูกค้ามีแต่สวยๆ
หยิบไปหยิบมามันก็
ปากมะเนี่ย
ไปเรื่อยเลยไหม
เนี่ยดูดิ สีแบบสดๆทั้งนั้นเลยอะ ลูกค้าดูดิ สีสดๆทั้งนั้นเลย
อืม
เนี่ยสีฟ้ามี
อืม
นี่ดูดิ พี่ดู detail ตัวนี้ดิ เรียบหรูปะ เรียบหรูดูแพงมากเลยอะ
อืม ฉลงฉลุมีค่ะโอ้ยตายแล้ว ไปดูมาก็ลามไปเรื่อยเนาะ คุ้มไหมพี่990คุ้มไหมแบบนี้ ต้นทุนตัวละ3 บาทนี่
แมวแดกแมงวันละล่าสุด
เนี่ยพี่ป้ายห้อยบางตัวยังป้ายห้อยอยู่เลย
บอส
โอ้ยหวานจังตัวนี้
ระวังเบาหวาน
อย่างเงี้ยก็สวยนะ
สวยลูกค้าดูดิ
น่ารักอะรีดหน่อยก็ดี
รีดนิดเดียวดูดิปักปัก คุ้มไซส์ประมาณไหนไซส์เล็กนะคะแนะนำใครขายไซส์ใหญ่ไม่ต้องซื้อนะพี่รุ่นนี้ให้ซื้อ ป้ายอื่นนะคะเพราะว่าป้ายเนี้ยพี่ เน้นไซส์เล็ก S M L นะคะเน้น S M L ถ้าป้ายใหญ่จะเป็นป้ายโลก 1,500 แล้วดอกไม้ 2,500 นะคะใครขายไซส์เล็กนะคะลูกค้าแคปหน้าจอเลย990 บาทเท่านั้นค่ะ